One, two, one, two, three, four. เพื่อนเอ๋ยถึงเวลาต้องไป เพื่อนเอ๋ยแม้เราจะต้องไกลสักเพียงไหน ขอใจเรามั่นคง ต่อกัน ไม่มีวัน ที่เราจะห่างไกล
หนทางที่เดินต่อ แม้จะอีกไกล เท่าไหร่ ขอจงมั่นคง ไว้ อีกไม่นานเท่าไหร่คงไปถึงสักวัน
ถ้าถามว่าพี่รักโลโซไหมพี่มันแน่นอนอยู่แล้วแหมมันอยู่ด้วยกันมัน มันต้องรักอยู่แล้วใช่ป่ะ มันจะไม่รักได้ไงล่ะก็ ใครจะคิดไงพี่ไม่รู้อ่ะพี่ก็พี่ก็ยอมรับว่าพี่ต้องใช้นามสกุลนี้ ใครมันเห็นพี่มันก็ต้องพูดถึง จะไปรักอย่างอื่นไปไม่คงไม่แต่พี่เกิดมาก็มาจากโลโซพี่จะไปนั่นได้ไง ใช่ป่ะล่ะ
วันนี้นะครับผม จี เจ็ดหก นะครับโลโซ เอฟ ซี ได้มาเยี่ยมเยียนบ้าน พี่รัฐโลโซนะครับ ขอเสียงตบมือพี่รัฐโลโซหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้น้องๆทุกคนนะครับแฟนๆโลโซทุกคน อยาก
ว่าไง
เจอพี่รัฐเหลือเกินว่าพี่รัฐอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับ
อ๋อตอนนี้นะครับก็ ช่วยน้องสาวทำ ทำเกี่ยวกับเรื่องบัญชีนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ว่างๆผมก็นั่งซ้อมเพลง เป็นปกติแต่ก็ไม่ค่อยได้บ่อยเพราะว่าร่างกายไม่ค่อยดีช่วงนี้
ครับ เห็นที่บอกพี่รัฐบอกว่าร่างกายไม่ค่อยดีเนี่ย น้องๆทุกคนเนี่ยที่ใน Facebook ก็ตามหรือในแฟนเพจของ โลโซ เอฟ ซี ก็ตามเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยเหลือเกินว่าตอนนี้สุขภาพพี่รัฐเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อืมก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคกระเพาะนะครับมันมันเรื้อรังมานานนี่ก็ เป็นมาประมาณสามสามปีกว่าแล้วแต่ก็ยังไม่หายขาดสักที
ครับ ครับ
ก็อาการก็ทุเลาลงแต่ว่ายังไม่หายขาดจะเป็นมากตอนเช้าๆจะทรมานมาก
อืม ครับ
พยายามกินยาอยู่ตลอดตอนที่หมอสั่ง
อืม เห็นได้ว่าได้กำลังใจจากน้องๆแฟนคลับ
อืมมาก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 เลยครับขอบคุณมากนะครับน้องๆที่ยังไม่ลืมพี่ดีใจมาก
มาเยอะ อืม
ดีใจ
อีกไม่นานคงได้เห็นผลงานพี่รัฐ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
<laughs> ทางตู้เย็นนะไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ฮะ ทางทีวีฮะ <laughs> นะครับหรือยู
อ่าก็
ยูทูบ อะไรพวกนี้ฮะ อาจจะมีเรื่อยๆ พี่รัฐเห็นว่าจะจะมาแข่งกับน้องใบเตย
อาสยาม
ใช่ฮะ จะเต้นแข่ง
<laughs> แน่นอกเหรอ
อ๋อ แน่นอก
<laughs> คงคงไม่นะ
พี่ เขาเขาแน่นอกแต่พี่รัฐแน่นท้อง <laughs> นะฮะ
ใช่ใช่ใช่แน่นท้อง
แล้วก็ช่วงที่ห่างหายไปก็คืออาจจะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่บ้าง
อ่าครับ
ก็คืออาจจะช่วยน้องสาวนะครับ
ครับ
ในเรื่องส่วนต่างๆอะไรอย่างนี้ครับแล้วเรื่องเพลงนี่คือหายไปเลย
ครับครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มี อัลบั้มอะไรของตัวเองคงไม่มีอะ
ยังไม่ยังไม่ได้เตรียมไว้นะครับ
ครับครับ แต่ก็ปกติว่างๆผมก็นั่งฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ยังเหมือนเดิม
ครับ
คือชีวิตยังอยู่กับดนตรี
อ่า มันมาทั้งชีวิตแล้วอะนะมันก็ต้องอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งของเราอะ
ครับ
ก็ยังรักมันอยู่
ช่วง ช่วงที่พี่รัฐตอนที่สมัยเริ่มอยู่กับโลโซ
ครับ
นะครับ คือวงโลโซสามคน
ครับ ครับ
นะครับ มี
คุณเสก
พี่รัฐ ครับ
ผมแล้วก็ใหญ่
นะฮะ ตอนช่วงที่เดินเข้ามาด้วยกันแล้ว เอ่อ ถือว่าประสบความสำเร็จมากในเมืองไทย
เมืองไทยเลยเหรอ
ประเทศไทยแล้วก็มีอาจจะมีแฟนๆ
โอเค
อาจจะต่างประเทศบ้าง
ครับ
นะครับ ผมอยากรู้ว่าชั่วโมงนั้นเนี่ย มันพลิกชีวิตเลยไหมครับ
จะถามว่าพลิกชีวิตไหมก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ คือเกี่ยวกับเรื่องเวลาเราก็ต้องมา ทุ่มไปกับเรื่องงานดนตรีมากขึ้นแล้วก็ต้องเดินทัวร์คอนเสิร์ตเยอะ
ครับ ครับ
ก็มันก็เป็นปกติของนักดนตรีที่ออกเทปนะฮะก็
อาชีพอืม
ก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ มีผลอะไรมากกับชีวิต
ก่อนเข้ามานี่คาดหวังงี้ไหมครับ
อืมคาดหวังไหม เล็กๆแต่ว่าไม่ไม่เยอะมาก
ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
อ่าไม่คิดว่าจะงานเยอะ
ประสบความสำเร็จ ขนาดนี้
จะเรียกว่าประสบสำเร็จก็โอเคนะก็ถือว่า ดีใจตอนช่วงนั้นดีใจมาก
อืม ถือว่าที่เล่นอาชีพมาเดินสายมาตามผับอะไรพวกนี้ถือว่า
โอเค
นี่แหละ โอเคแล้ว
โอเค
จุดจุดหนึ่งแล้วสุดๆแล้ว
ครับ ครับ
ครับผม แล้วพอมาถึงก่อนที่จะจากกันไปอัลบั้มปกแดง
ครับ
ถือว่าพีคสุดๆไหมครับสำหรับโลโซ
อืมถือว่าพีคไหมก็ รู้สึกว่ามีความสุขนะตอนผมอยู่อัลบั้มปกแดงผมมีความสุขมากที่สุด ในอัลบั้มที่ผมผ่านมารู้สึกว่ามัน มันเต็มมันเต็มอิ่มมากที่สุดในชีวิตของการเล่นดนตรีอ่ารู้สึกว่าสุดยอดสำสำหรับผมแล้วล่ะตอนนั้นนะ
เต็มแก้วแล้ว ครับแล้วหลังจากปกแดงไป พี่รัฐไปฟอร์มวงกับฟาเรนไฮต์
ครับครับ ครับครับใช่
ครับผม มีนักร้องหญิงมา
ใช่
มีมือกลองก็ยังเป็นพี่ใหญ่เหมือนเดิม
ใหญ่ครับ ครับ
มือกีตาร์มาเป็น
พิเชษพิเชษเครือหวาน
พี่พิเชษฐ์พี่เชษฐ์ เป็นไงบ้างครับอัลบั้มนี้
ก็ระดับหนึ่งนะครับก็โอเคครับก็มีงานพอสมควรแต่ก็ไม่ไม่ได้เยอะมากมายนะแต่ว่าเราก็ทำเพลงกันผมอยู่ได้ประมาณสักอัลบั้มที่สองผมก็หยุด
อืม
เพราะว่าด้วยด้วยหลายๆอย่าง
ครับแล้วก็หลังจากอัลบั้มนี้ไปเห็นพี่รัฐอีกทีหนึ่ง
ครับ
อัลบั้ม Black and White
ใช่ใช่
แอนน้องแอน
น้องแอนใช่
ใครจะว่าอย่างไรก็ยังรักแอนนะครับ
<laughs> ใช่
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับช่วงนั้นก็ไปช่วย
อันนี้ ทั้งหมดเลยไหมครับ
ไม่ทั้งหมดนะครับคือผมไปช่วยคุณเสกอัดประมาณสักครึ่งอัลบั้มได้มั้งตอนนั้นมีมือเบสคือคุณคิดเขา
คุณคิด
อ่าครับ
อืม
เขาเล่นอยู่ครึ่งอัลบั้มผมก็ไปช่วยอัดเสียงอยู่แล้วก็คุณเสกก็บอกว่าพี่รัฐมาช่วยเล่นหน่อยเราก็ไปช่วย
ครับ
เสกเขาอยู่ช่วงหนึ่ง
อืมก็แล้วยัง on tour อยู่ก็คือตามทัวร์ตาม
ใช่ครับ
ครับไปกับพี่
ผัดผัดกันเล่นกับกับคริส
ไปกับ อ๋อขัดกันขัดกันนะครับอืม
ครับ คนละครึ่งคนละครึ่ง
ครับอืมแล้วหลังจากนั้นมา
ก็หยุดคุณเสกเขาเอ่อก็มีอัลบั้มใหม่ผมก็จำไม่ได้ว่าอัลบั้มอะไรแต่หลังหลังจากนั้น
อ๋อ หลังจากนั้นก็น่าจะอัลบั้มเสกโลโซ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับแล้วพี่รัฐก็หยุดออกมาแล้วก็ห่างหายมาเลย
ครับครับ ครับ
แล้วจนเป็นข่าวลือว่าโอ้โห
พี่รัฐตาย
พี่รัฐตายบ้างเป็นเอดส์บ้าง
พี่รัฐเป็นเอดส์บ้าง
ติดยาบ้าง
ติดยาบ้างฉีดผงบ้าง
เออ ฉีดผงบ้างซึ่งยังอยู่ฮะ
อืม ยังอยู่ฮะแต่ว่า
ยังอยู่ครับ นะครับแล้วตอนนี้คือแฟนๆเนี่ยคิดถึงมากจนจนจนพอมาเห็นพี่รัฐเปิด เฟซบุ๊ก ขึ้นมาจนมีคนถามว่านี่ใช่พี่รัฐจริงหรือเปล่า
อ่า
ครับ
ปกติผมก็เล่นไม่เป็นนะครับพวกไอทีแต่ว่าเออนิวก็ทำให้ผมก็ลองเข้าไปดูเออน้องๆก็เออมาหาผมให้ให้ความเป็นห่วงเป็นใยนะ
ครับ
เราก็ดีใจนะเออน้องๆยังจำเราได้ยังคิดถึงเรา
ครับ อืม
มีความสุขมากนะเออร่างกายมันก็ดีขึ้นเลยนะรู้สึกว่าเออ
ที่ยังยังมีคน ครับ
มีกำลังใจจากน้องๆเออเป็นห่วงแล้วก็ให้อวยพรขอให้พี่รัฐหายไวๆรู้สึกปลื้มใจและตื้นตันเหมือนกันนะถ้าบอกความรู้สึกจริงๆอ่ะ
ครับ อืมคือทุกคนนี่คือพอเราเปิด
เหมือน เหมือนเป็นยาอย่างหนึ่งนะ
พอพี่รัฐได้อ่านปุ๊บแล้วมีกระแสเข้ามาว่าพี่รัฐเป็นยังไงบ้างเห็นได้ข่าวไม่สบายบางคนก็ว่าด้านทางลบไปแล้วนะ
เออ อ่า ครับ ครับครับ
อืมคือไม่ดีไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับครับ
แต่บางคนก็ยังไม่รู้ว่าอืมพี่รัฐเป็นยังไงบ้างจนมามี
อืม
Facebook จนมาวันเนี้ยที่จะได้ออกไป
ครับ ครับ
นะครับในในโลโซ เอฟ ซี เนี่ย
ครับ
พี่รัฐขออนุญาตกล่าวถึงแฟนๆโลโซ
ครับ
ทุกคนนะครับ
ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับที่ยังนึกถึงพี่อยู่แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่ให้กำลังใจผมมาตลอดแล้วก็อยากให้ผม <coughs> มีร่างกายสุขภาพดีขึ้นนะครับ จะบอกยังไงครับขอบคุณจริงๆขอบคุณน้องๆด้วยครับ
กล่าวถึงโลโซ เอฟ ซี แล้ว
ครับ
คราวนี้ขออนุญาตพี่รัฐกล่าวถึงเพื่อนนะครับฟาวกล่าวถึงพี่เสกสักหน่อยหนึ่ง
เอก คิดถึงนะเว้ย ทั้งว่างก็มีโอกาสแล้ว เดี๋ยวจะเจอกันมาว่างๆผ่านมาแถวนี้ก็เข้ามาหาพี่ได้ตลอด ยังเหมือนเดิมยังรักเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเราไม่ลืมกันอยู่แล้วตรงนี้
ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งกล่าวไม่กล่าวถึงไม่ได้ครับ กิติศักดิ์โคตรคำพี่ใหญ่
เออช่วงนี้ก็ใหญ่ก็กำลังออกอัลบั้มอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ พี่รัฐยังเหมือนเดิมแล้วก็ว่างผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาได้ ยังจำได้อยู่ไม่ใช่เหรอว่าอยู่แถวไหนนะอ่ะแวะเข้ามาได้พี่รัฐยังก่อนที่พี่รัฐจะไม่อยู่นะ
อ่า <laughs> โอ้จะรีบไปไหนครับ เพราะว่าคือวันนี้ที่ ต้องขอบคุณพี่รัฐจริงๆที่ว่ามา
ครับครับ
เอ่อ ทำให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ยังรักโลโซนะครับ
ครับ
ยังได้เห็นพี่รัฐอยู่ว่า
ครับ
ถึงอาจจะสุภาพ
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ถึงอาจจะสุภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แต่ก็
ครับ
ยังรักและก็เป็นห่วงแฟนๆทุกคน
ครับ
คำถามสุดท้าย
ครับ
โลโซจะกลับมารวมกันไหมครับ
<laughs> ผมว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับก็ก็ผมก็ยังตอบอะไรไม่ได้นะก็อยาก
อยากไหมในใจอยากไหม
อืม
พี่ตุคือในใจพี่เราอยากไหม
ไอ้คนที่เล่นดนตรีนะมันก็ก็ยังอยากเล่นอยู่อะนะพูดถึงคิดถึงคิดถึงคิดถึงน้องๆอยู่แล้วก็
คิดถึงแฟนเพลง
อ่าถ้ามีโอกาสสักวันก็คงอาจจะ อาจจะมีนะแต่ว่ายังไม่รู้ว่า
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
อืม
ต้องเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน
ครับ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนถ้าอยากให้กลับมารวม ส่งกำลังใจมาให้กับโลโซทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับที่เรามาเยี่ยมเยียนบ้านพี่รัฐนะครับโลโซนะครับก็ ขอฝากแฟนๆทุกคนนะครับในโลโซ เอฟ ซี หรือว่าแฟนโลโซนะครับทุกท่านนะครับก็คอยติดตามผลงานของพี่รัฐต่อไปว่าจะได้กลับมารวมกันไหมหรือว่าพี่รัฐเองอาจจะมีผลงานอย่างอื่นหรือว่าอาจจะทำอาชีพประกอบส่วนตัวก็ติดตามได้ทางโลโซ เอฟ ซี Channel ครับสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ผมขอบคุณครับ
special สุดท้ายครับมาหาพี่รัฐแล้ว ไม่ร้องเพลงให้เราฟังไม่ได้แล้วครับ
อย่าได้ไหม
one อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด อย่าทำให้คิด ให้คิดว่ามีใจให้ บอกกับฉันว่าจะรัก ได้โปรดอย่าหลอกว่ายังมีใจอย่าเลย ไม่อยากรับฟัง โปรดอย่าถาม ว่าฉันนั้นคิดอะไรอยู่ อยากให้รู้ว่าฉันกำลังทำใจ ก็อยากให้รู้สักนิด ก็อยากจะบอกว่าฉันเสียใจ ที่เธอมีใคร เธอปิดบังฉัน
หลอกให้รัก
ให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจ แต่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
ลาลา ลาลาลา ลาลา
อยากจะขอ ให้เธอเข้าใจสักหน่อย สักเพียงน้อย ให้รู้ว่าคนอย่างฉัน ที่อยากจะไป ก็เชิญ แต่อย่าให้ฉันทนทรมานเอาความสงสารของเธอเก็บคืนไป
หลอกให้รัก
ให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจแต่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
One more time.
หลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจแต่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
แต่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอก เธอ
โอเค
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เป็นเสียงของคนร้องไห้
ไอ้ขายชายเจ้าน้ำตา เปรียบมือ ไงต่อ
ลอยชอบบนกระดาน จงรักเขานานๆลืมฉันจะเจิดไก่จ้า
อภิรักษ์
ข่าว เขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตา แต่
ใครรู้ไหม
เมื่อยามไก่ยิ้มออกมา หัวใจ ฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่น้ำ ไก่จ้า
แม้ว่า
ฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง ลืมฉัน หวังเมื่อวาน เปรียบเหมือน ลบรอยชอบบนกระดาน โปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่
ไม่ต้องไปเล่นก็ได้กูยืนไปเดินผ่านหน้าเวทีแป๊บๆก็พอแล้ว
ประกบไปที
ใช่ป่ะ
โอ้พี่พี่เจ๋งว่ะสุดยอด
พี่ต้องไปเล่นก็ได้
อืมเจอ
พี่เดินผ่านแต่ก่อนขอไอ้เสกแป๊บนึงเฮ้ยกูไปแล้วนะไอ้เสกกูไปกูกูไปกินเหล้าหลังเวทีให้คนเห็นว่ากูยังอยู่กับมึงอยู่
มาแล้ว
เพื่อนจะกลับ มาพบกันใหม่ ให้เพื่อนรู้เพื่อนจะอยู่ในใจ ก่อนจากไป ขอสัญญาจะไม่ลืม อยากให้เพื่อนได้เจอวันที่ดี โชคดี เพื่อนเอ๋ยถึงเวลาต้องไป เพื่อนเอ๋ยแม้เราจะต้องไกลสักเพียงไหน ขอใจเรามั่นคง ต่อกัน ไม่มีวัน ที่เราจะห่างไกล ถึงเวลาต้องไป เพื่อนเอ๋ยแม้เราจะต้องไกลสักเพียงไหน ขอใจเรามั่นคง ต่อกัน ไม่มีวัน ที่เราจะห่างไกล ถึงเวลาต้องไป เพื่อนเอ๋ยแม้เราจะต้องไกลสักเพียงไหน ขอใจเรามั่นคง ต่อกัน ไม่มีวัน ที่เราจะห่างไกล
ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ที่ไหน มิตรภาพยังคงเดิม โชคดีเพื่อน
เสก ทำอะไรอยู่วะเหมือนเดิมพี่ละเหมือนเดิมแหละไม่ พี่ก็อยู่ของพี่แบบเนี้ยแหละเออก็ คิดถึงตลอดแหละ ก็คิดถึงอยู่ตลอดแหละมัน คนเคยนั่นมาด้วยกันเคยเล่นเคยอะไรมาด้วยกัน พี่ก็ยังใช้ใครเดินไปไหนก็ยังเรียกพี่รัฐโลโซอยู่ไปของแถวมันก็ยัง รู้จักโลโซมันเรียกน้ามันเรียกอาจจะเรียกลุงมันก็ยังจำเราได้ว่าเป็นโลโซเราก็ดีใจแค่นี้ คิดถึงนะเว้ยเออโอเค เมา